สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแหลมเจี๊ยบหลังวัด Academy เช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมองรูกล้องตรงไหนดี <laughs> หารูกล้องไม่เจอ นะคะ วันนี้ก็ขอมาแบบบรรยากาศนะคะ ในห้องส่วนตัวนะคะ ก็อาจจะไม่เรียบร้อยนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าอยากมาส่งพลังส่งกำลังใจและแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็วิธีการนะคะที่เราจะ สัมผัสกับพลังงานนะคะ ของเครื่องรางมงคล วัตถุมงคลต่างๆนะคะเราจะใช้ยังไงให้เกิดผล สำเร็จนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะก็ มีเพื่อนๆนะคะ ได้ทักเข้ามานะคะแล้วก็สอบถามว่าวิธีการที่เราจะ บูชาหินมงคลยังไงนะคะ เจี๊ยบก็จะพูดรวมๆเลยนะคะ ทั้งบูชาหินแล้วก็บูชาเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็ของมงคลทุกชิ้น นะคะ เจี๊ยบเชื่อว่านะคะ ของ ที่พวกเราทุกคนน่ะ รับมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากมือ พระ จากมือครูบาอาจารย์ จากมือคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งนะคะเจี๊ยบเชื่อว่า เขามีความปรารถนาที่ดี ที่จะส่งมอบนะคะพลังกำลังใจหรือ สิ่งดีๆให้กับเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเรามองว่าเขาให้สิ่งที่มันเป็นมงคลกับเราให้สิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ เหตุผลที่เขาให้อะนะคะ ที่ดีๆ ก็เจี๊ยบเชื่อว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะสำหรับคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลหรือสิ่งของที่เป็นมงคลกับชีวิตเรานะคะ เนื่องด้วยว่าหินก็เป็นพลังงานที่มาจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งธรรมชาตินี่แหละเป็น คำว่าธรรมชาติอะ ซึ่งมันเป็นพลังงานที่ทำให้คนเราสบายใจเนาะสลายพลังงานลบนะคะ นำพลังงานที่ดีความรู้สึกที่ดีๆความสดชื่นแจ่มใสนะมาสู่ตัวเรา แล้วรวมถึงเมื่อเรารู้สึกดีแล้วนะคะ สุขภาพร่างกายอวัยวะภายในทุกส่วนภายในก็จะดี ดีไปด้วยนะคะ ประมาณว่าจิตสั่งนะให้ร่างกายนะ เป็นอะไรได้ทุกอย่างเลยนะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาใช้จิตของเราเนี่ยแหละนะคะ สั่ง นะคะ สั่ง โดยที่ เราพูดกับวัตถุมงคลของเรานะสิ่งมงคลที่เรามีอยู่นะอย่างเช่นการใช้งานหินเนี่ยนะคะ ทุกครั้งนะคะ เจี๊ยบจะไม่ลืมว่า เอ๊ะ เรามีของมงคลแล้ว ในเมื่อเรามีของมงคลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวเราตั้งเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้มีแค่หิน อาจจะมีพระ มี ตะกรุด มี สร้อยข้อมือ มีเหรียญ เป็นเทพ หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่แบบมงคลมงคล นะคะ แล้วก็ เรามีอยู่แล้ว และเรานำเขาเหล่านี้ มาใช้งาน ทำให้เขาเนี่ยเสริมกำลังใจ โดยที่เจี๊ยบก็จะพูดนะ วันไหนที่เจี๊ยบ รู้สึกที่ดี รู้สึกว่าตัวเองอ่ะโชคดี รู้สึกว่า วันนี้มีคนช่วยเหลือ มีคนเกื้อหนุนเจี๊ยบนะ เจี๊ยบก็จะบอกเขาว่า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ ที่ส่ง คนดีๆนะคะ ส่งคนใจดี ส่งคนใจบุญ เข้ามาอุดหนุนสินค้า เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ขอบคุณนะคะ สังคมที่ดี ขอบคุณที่พาเราไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ทำให้เจี๊ยบได้รับประสบการณ์ที่ดีในวันนี้ ขอบคุณวันนี้เจี๊ยบรู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าวันนี้มีออเดอร์เข้า นะคะ ถ้าวันไหนที่แบบเราขายของได้ เราต้องอย่าลืมที่จะมาบอก มารายงานกับเครื่องรางกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา ต้องรายงานนะคะ เพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ได้กักเก็บพลังงานที่ดีเอาไว้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีผลต่อใจเรา มีผลต่อจิตของเรา มีผลต่อตัวเราเอง มีผลต่อชีวิตของเราทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกดีแล้วคุณลืม นะ คุณลืมคุณพลาดที่จะพูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เครื่องรางมงคลของคุณ นะคะ มันมีโอกาสที่ วันไหนถ้าหากว่ามันได้น้อย หรือว่ามันอาจจะเงียบๆเหงาๆนะคะ หรือว่าอาจจะเจอพลังงานลบเข้ามาปะทะอะไรเงี้ย คุณจะไม่นึกถึงพลังงานที่ดีๆที่มันเคยมีนะคะ อันนี้คือแนะนำนะคะ ว่าการที่เราจะให้ได้ผล เราต้องพูด เราต้องบอก เราต้องเล่าให้เขาฟังว่าวันนี้เรารู้สึกอะไรบ้าง เราต้องขอบคุณเขานะคะ คือถ้าเราปล่อยผ่าน ถ้าเราเฉยๆอะนะ เราจะไม่ได้เก็บเกี่ยว เราจะไม่ได้กักเก็บความรู้สึกที่ดีๆเอาไว้อะนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกท้อหรือเฟลหรือพลังงานอ่อน แบตจะหมดนะคะ เหมือนคนใกล้จะตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะใช้มัน เราก็จะดึงพลังงานนี้มาใช้ไม่ได้นะคะ สูญเปล่าเลย บอกตรงๆนะ เวลาที่เจอพลังงาน แย่ๆ เจอคนแย่ๆ เจอเรื่องแย่ๆเข้ามาเนี่ยนะ คุณจะ ลืมสิ่งที่คุณเคยกักเก็บเอาไว้ เพราะว่าคุณไม่ได้ทำไงนึกออกปะ คืออย่าปล่อยผ่าน เรามีของเหล่านี้แล้ว เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ เราต้องพูดกับเขาทุกวัน ในวันไหนที่แบบ เรา ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แต่เจ๊เชื่อว่าทุกคนถ้าอธิษฐานหรือบอกกล่าวทุกวันหรือขอบคุณทุกวัน มันจะได้ทุกวันเลย มันจะได้ทุกวันแน่นอน เชื่อเถิดนะคะ อันเนี้ยคือเอาประสบการณ์จริงๆที่เกิดกับตัวเจี๊ยบเองอะมาบอกมาเล่าให้ฟังเลยนะคะ อย่างบางคนเนี่ย มีของมงคลอยู่เพียบเลยนะ ไม่เคยขอบคุณเลย ไม่เคยอธิษฐาน ไม่เคยตั้งจิตขอพรอะไรนะคะ แล้วก็ คือมันไม่ได้กักเก็บพลังงานที่ดีๆเอาไว้อะเวลาที่แบบ นะคะ เจอคนไม่ดี เจอเรื่องราวแย่ๆนะคะ ก็รับพลังงานแย่ๆเอาไว้นะคะ รับพลังงานแย่ๆ จดจำ แล้วก็ พูดซ้ำๆ คิดซ้ำๆนะคะ มันเหมือนกับกฎแรงดึงดูดนั่นแหละนะคะ เจี๊ยบจะบอกให้เลย แต่บางคนเนี่ย ถ้าพูดแค่ว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ย ทุกคนน่ะทำกัน ไม่เข้าใจนะคะ แต่เจี๊ยบจะบอกว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เครื่องรางมงคลต่างๆนี่แหละค่ะ คือตัวแทนของ จักรวาลนะคะ ตัวแทนของจักรวาล ตัวแทนของ ธรรมชาติทั้งหมด ซึ่งนะคะ ยิ่งเราพูดกับเขาเท่าไหร่ ยิ่งตอบโต้กับสิ่งมงคลของเราเท่าไหร่นะ ชีวิตเราก็จะยิ่งโชคดีมากเท่านั้นนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับทุกคน แล้วก็ ตอนนี้นะคะ เจี๊ยบก็มีผลงาน อยู่1ชิ้นนะคะ นั่นก็คือพิธีกรรมโบราณนะคะ ที่พี่เบียร์กับเจี๊ยบนะคะ ร่วมกันทำร่วมกันสร้าง ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะตำราพิธีกรรมโบราณนะคะศาสตร์ครูทุเลากรรมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถที่จะสั่งจองตอนนี้นะคะ เจี๊ยบ ปรับราคาเพื่อให้ทุกๆคนได้ซื้อกัน ได้ง่ายขึ้นนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาในลิงก์ที่เจี๊ยบจะให้ไว้นะคะ ตามใต้คลิปนี้เลยนะคะ ในราคาที่ถูกนะคะ บวกกับค่าจัดส่งอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ บอกได้เลย 499 นะคะ บวกค่าส่ง 60 บาท ก็เป็น 559 บาทนะคะ อันนี้คือพิเศษที่สุดแล้วนะคะ ถูกกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้ว <laughs> นอกจากว่าคุณซื้อเยอะนะคะ คุณซื้อเป็น 10 เล่ม คุณก็จะได้ในราคาพิเศษยิ่งกว่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจี๊ยบเสมอมาเลย หวังว่าวันนี้คลิปวันนี้นะจะช่วยทุกคนที่ ชื่นชอบนะคะ แล้วก็ รักในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เครื่องรางมงคลนะคะเจี๊ยบให้ดูเลยค่ะนะจะบอกว่าเจี๊ยบหินที่เป็นเส้นข้างบนน่ะที่เป็นสีๆอ่ะนะเจี๊ยบใส่มาเป็นโอ้โหหลายปีแล้วตั้งแต่ตอนหินฮิตครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะเจี๊ยบทำเองร้อยเองใส่เองทุกวันนี้ มันยังอยู่กับเจี๊ยบเลยและเจี๊ยบก็รักเส้นนี้มากเจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบชอบอะมันสวย <laughs> นะคะร้อยเองอะไรเองนะคะก็ข้างล่างเนี้ยนะคะก็ใส่มาเป็นปีแล้วนะคะอันเนี้ยซื้อมาจากพม่านะชอบมากรักมากนะคะแล้วก็ใส่ทุกวันนะคะ <sighs> มันสร้างพลังให้กับเรานะ เราทำให้เราเชื่อมั่นในด้านดี นะก็ทำไปเถอะนะคะใส่ไปเถอะบูชาไปเถอะนะอย่างเช่นวัตถุมงคลไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะแล้วก็มีอีกมากมายนะคะเจี๊ยบก็เวลาสวดมนต์เจี๊ยบก็จะเอ่ยถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะคะให้เขาได้รับบุญให้บุญใดที่เจี๊ยบได้รับขอให้เขาได้รับมากกว่าเจี๊ยบเป็นพันเป็นร้อยเป็นพันเท่านะคะแล้วก็ขอบคุณเขานะคะที่ทำให้เรามีกำลังใจมาจนถึงในวันนี้นะคะอย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆนี้ไปใช้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ